พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระศาสนาจักรและพระคริสตเจ้าสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียว ดังร่างกายที่มีพระคริสตเจ้าทรงเป็นศีรษะ คริสตชนที่รับศีลล้างบาปด้วยเดชะพระจิตเจ้า ได้รับเครื่องหมายแห่งการเกิดใหม่แล้ว พวกเขาจึงได้เข้าเป็นร่างกายเดียวกันกับพระองค์ เป็นสมาชิกของพระศาสนาจักรที่เป็นพระกายของพระเยซูเจ้า ที่มีหน้าที่ต่างกันตามแต่ที่พระองค์ทรงเตรียมเขาไว้ และในพระศาสนาจักรที่เราได้ร่วมอยู่และสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า เราจึงได้รับพลังอาศัยการร่วมเป็นหนึ่งเดียว โดยพระจิตเจ้าด้วย สมาชิกแต่ละคนของพระศาสนาจักรต่างมีรูปแบบของตัวเอง มีที่ของตน และมีคุณค่าที่แตกต่างกันไป ทุกคนเปรียบดังอวัยวะแต่ละอย่างของร่างกายที่มีความแตกต่างกัน และมีความสำคัญแตกต่างกัน เรื่องนี้จึงสอนให้เราต้องทำสิ่งต่างๆที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุด ไม่บ่นว่า หรือน้อยใจ หรือรู้สึกว่าไม่สำคัญ เพราะอวัยวะแต่ละอย่างล้วนมีประโยชน์ และจำเป็นด้วยกันทั้งสิ้น พระศาสนาจักรจึงมีพระเจ้าที่มอบหมาย ให้เรานั้นแต่ละคนได้เป็นไปตามพระประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นอัครสาวก ประกาศก ครูอาจารย์ ผู้ทำอัศจรรย์ ผู้รักษาโรค ผู้ช่วยเหลือหรือหน้าที่อื่นๆ พระองค์ล้วนประทานพระพรพิเศษให้ทุกคน เพื่อให้ทำหน้าที่ของตน เพื่อให้เกิดพระศาสนาจักรที่สมบูรณ์ และนำความสุขมาให้แก่ทุกคน ดังนั้นคริสตชนจึงควรใช้สิ่งที่เรามีให้เป็นประโยชน์แก่สมาชิกอื่นๆด้วย มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดผูกพันกันด้วยความรัก เพื่อจะมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันสำหรับสิ่งทั้งมวลคือ ความดีและพระเจ้า เป็นดังพระวาจาที่ว่า จงพยายามแสวงหาพระพรวิเศษที่ประเสริฐยิ่งกว่านี้เถิด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าประทานพระพรให้เรา สามารถที่จะรักพระองค์และเพื่อนพี่น้อง ให้เราได้พร้อมที่จะรักและรับใช้เสมอ
แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด